บทนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ Motion Tween นะครับ Motion Tween นี้ก็คือการสร้างการเคลื่อนไหวโดยการใช้ Symbol มาเป็นตัวช่วยในการสร้างการเคลื่อนไหว โดย Symbol นี้จะต้องเป็นในรูปแบบของ Movie Clip Button หรือว่ากราฟิกก็ได้ แต่เราจะเลือกเป็นรูปแบบของ Movie Clip นะครับ เนื่องจากว่า Movie Clip นั้นถูก Flash ออกแบบมาให้ตอบสนองกับเครื่องมือต่างๆ ที่ Flash ได้เตรียมเอาไว้ ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เอาละครับ ผมจะเริ่มทำการแปลงวัตถุนี้ให้เป็น Symbol กันก่อน โดยผมเลือกไปที่วัตถุ จากนั้นนะครับไปที่ Modify เลือก Convert to Symbol เลือกรูปแบบนะครับ โดยการตั้งชื่อให้เป็น Symbol หนึ่ง หรืออาจจะตั้งชื่อใหม่ที่เราต้องการก็ได้ จากนั้นนะครับ ผมเองก็เลือกเป็นรูปแบบของ Movie Clip เลือกที่ปุ่มโอเค เราก็จะได้วัตถุนะครับที่เป็น Movie Clip ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเรียกวัตถุตัวนี้ว่า Instance นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของ Movie Clip จากนั้นเราจะเริ่มการสร้างการเคลื่อนไหวกัน โดยการกำหนดถึงเฟรมที่เราต้องการที่จะสร้างการเคลื่อนไหวไปถึงนะครับ โดยผมเลือกไปที่เฟรมที่ สามสิบห้า คลิกขวาเลือก Insert Frame ก็จะเป็นเฟรมที่มีการกำหนดไว้นะครับ ตั้งแต่เฟรมที่หนึ่งถึงสามสิบห้า จากนั้นผมจะสร้างการเคลื่อนไหวโดยการคลิกขวาไปในช่วงเฟรมที่เราต้องการนะครับ และเลือกคำสั่ง Create Motion Tween เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมีสีปรากฏขึ้น นั่นหมายความว่ามีการสร้างการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นแล้ว ผมเลื่อนไปที่เฟรมสุดท้าย แล้วก็เลื่อนวัตถุนะครับ ซึ่งเป็น Instance ที่เป็นรูปแบบของ Movie Clip ก็จะปรากฏการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้น แล้วก็จะเห็นเส้นนะครับสำหรับการกำหนดการเคลื่อนที่ได้ด้วย โดยเราสามารถใช้รูปแบบของ selection นะครับ ในการเลือกปรับการเคลื่อนไหวได้ เมื่อเราเคลื่อนนะครับ ก็จะเห็นการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไป ซึ่ง selection นี้ก็จะช่วยให้เราสร้างรูปแบบการเคลื่อนไหวที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการปรับเส้นผ่านเอาละครับ ถ้าผมต้องการลบรูปแบบการเคลื่อนไหวออกไป ก็สามารถทำได้นะครับ โดยใช้เมาส์ขวาเนี่ยครับ คลิกลงไปตรงเฟรมที่เรามีการสร้างการเคลื่อนที่ เลือก remove tween เพียงเท่านี้นะครับ รูปแบบการเคลื่อนที่ก็จะหายไป เมื่อเราเลื่อนตัวเลื่อนก็จะหายไปแล้ว แต่ถ้าเราต้องการสร้างการเคลื่อนที่อีกนะครับ ก็คลิกขวา เลือก Create Motion Tween เลือกไปที่เฟรมสุดท้ายนะครับ ที่เราต้องการไปเคลื่อนที่ถึง แล้วก็สร้างการเคลื่อนที่ เพียงเท่านี้เราก็ได้รูปแบบการเคลื่อนที่ขึ้นมาเราครับเราจะทดสอบนะครับ โดยการไปที่คำสั่ง Control เลือก Test Movie เลือกคำสั่ง Test เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปแบบการเคลื่อนที่ขึ้นมาแล้ว ผมปิดหน้าต่างตัวนี้ไปก่อน จากนั้นนะครับ ผมเลื่อนมาที่เฟรมสุดท้าย ใช้ selection tool นี้นะครับ ปรับรูปแบบการเคลื่อนที่โดยนำเมาส์ไปไว้ใกล้กับเส้น path แล้วก็ทำการคลิกเมาส์ค้างนะครับ แล้วก็ปรับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถใช้ Subselection Tool มาช่วยปรับได้นะครับ โดยเลือกไปที่ส่วนปลาย แล้วก็เข้ามาปรับความโค้งของแขนทั้งสองข้างได้ตามความต้องการ ผมกลับมาเลือกที่ Selection Tool นะครับ เมื่อเราเลื่อนก็จะเห็นรูปแบบการเคลื่อนที่ที่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อเรามาคลิกที่เฟรมต้นนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่ามีหน้าต่าง Property นั้นปรากฏขึ้นมา ให้เรามาดูในส่วนของหน้าต่าง Property นะครับ ในส่วนของ Rotation ซึ่งก็จะมีคำสั่งหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือคำสั่ง Orient to Path ซึ่งคำสั่งนี้นั้นก็จะเป็นการกำหนดให้ Movie Clip นั้นเคลื่อนที่ตามเส้น path ซึ่งตามปกติแล้ว Movie Clip ของเรานั้นก็จะมีการเคลื่อนที่เป็นลักษณะตรงๆ แต่คำสั่ง Orient to Path นี้จะมีลักษณะให้ Movie Clip นั้นเกาะการเคลื่อนไหวไปตามเส้น path ดูลักษณะนะครับ เมื่อเราทำการคลิก ก็จะเกิดแนวสำหรับการปรับความโค้ง เพื่อให้ Movie Clip นั้นเกาะตามเส้น path ไป สังเกตนะครับว่า Movie Clip นั้นก็เคลื่อนไหวไปแนวโค้งตามเส้น path นั่นเอง ลองดูนะครับ ก็จะเห็น Movie Clip นั้นเคลื่อนไหวไปตามแนวโค้ง จากนั้นเราก็จะใช้เครื่องมือ Free Transform Tool เข้ามาช่วยครับ ซึ่ง Free Transform Tool นี้ก็จะช่วยทำการปรับมุม และ Orient to Path ก็จะทำการคำนวณมุม ให้เราไปที่เฟรมต้นแล้วก็ทำการปรับ เลื่อนตัวเลื่อนเฟรมมาถึงจุดที่เราต้องการใช้ Free Transform Tool ปรับอีกนะครับ จนทั้งไปถึงเฟรมสุดท้าย จะสังเกตไว้ว่า Movie Clip ของเรานั้นมีการเคลื่อนที่ตามแนวเส้นโค้งได้อย่างสวยงาม ผมจะเลื่อนเฟรมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการเคลื่อนที่ตามเส้นโค้ง ถ้าผมนำเครื่องหมายหน้าช่อง Orient to Path ออก ให้เราสังเกตนะครับ เมื่อทำการเลื่อน เฟรมต้นเป็นอย่างไรนะครับ เฟรมสุดท้ายก็มีลักษณะเดิม ไม่มีการเคลื่อนที่ตามแนวเส้นโค้ง ถ้าเราใช้ Free Transform Tool ปรับ ก็จะมีลักษณะเดียวกันออกมาสำหรับบทนี้ผมก็จะจบรูปแบบการเคลื่อนที่แบบ Motion Tween ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับบทต่อต่อไป ผมจะพูดถึงการเคลื่อนที่ที่มีรูปแบบการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ